สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาเนิ่นนานเดี๋ยวไปดูกันนะว่ากี่เดือนแล้ว
ไปชุดนอน
2-3 เดือนได้แล้วมั้ง ไปดูกันนะฮะ รอแป๊บนะว่าผมไม่ได้ลงคลิปมากี่เดือนละ ไม่ได้ลงคลิปมา 12 วันแล้ว นานจัดเลย
เอาไปฉี่
ก็
แล้วจอกระตื่นแล้ว
คลิปนี้ก็มันเป็นไอ เข้าเกม Free Fire เลยดีกว่า ไอ้ผมไม่ได้ไปก๊อปใครมาจริงๆนะ ไม่ใช่วิดีโอใครจริงๆนะ อ่ะ ไม่ได้ก๊อปใครมาจริงๆ เนี่ย
เฮีย
ไอดีผมเลย คือผมจะเล่าอย่างนี้ให้ฟัง
พี่สาวแอบเลย
มาเสียงลงก่อน
เอาตัวนุกไปแอบ
ผมจะเล่าให้ฟังเว้ย คือไอดีเนี้ยจริงๆมันไม่ใช่ของผมเว้ย ผมไม่ได้ไปแฮ็กใครมานะ คือจริงๆเนี่ยไอดีเนี้ยมีคนให้ผมมา
แอบแล้ว อย่า
มีคนให้ผมมาเนาะ มีคนให้ผมมาฮะ คน อันนี้อย่าบูลลี่ อย่าบูลลี่ชื่อพี่เขานะ พี่เขาชื่อพี่อ้วน แต่พี่เขาไม่ได้อ้วนนะ แต่พี่เขาไม่ได้อ้วน คือพี่เขาหุ่นก็พอดีพอดีนะ ไอดีนี้จริงๆมันไม่ใช่ของผมนะทุกคน มันเป็นของคนอื่นฮะ แต่พี่เขายกให้มาแล้ว คือผมได้ไอดีนี้มาถาวรอะ ง่ายๆ มาดูสกินปืนกันก่อนนะ สกินปืนอันนี้ก็จะเป็นสกินปืน
วันพระ พระ
M4A1
พระมาไหว้ผีหน่อย
M4A1
พระมาผีเร็ว
ก็จะเป็น AK มังกรนะ ถาวรด้วย นี่ก็จะเป็นปืนอันนี้นะ ก็จะเป็นสกานะ ได้ถาวรเหมือนกัน
ใช่ไหม
นี่จะเป็นสกินกากๆ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มาสนะ
ไปโรงเรียนกระเป๋าน้องหาย
สกินโมโคหรือเปล่าเนี่ย ขอลองดาวน์โหลดหน่อย โมโค มันไม่ใช่โมโค นี่ค่ะ เขาจะเป็นหิมะ หิมะแบบนี้นะ อย่าฟังมัน
กระเป๋า เป๋าอยู่นี่
เราลองดาวน์โหลดแบบนี้ก่อน
นี่
อันนี้ดีกว่า
เอานี่ไป
จะเป็นนี่ฮะ
กระเป๋า
AN
เอาไปเป็นกระเป๋า
AN94 ก็อันนี้จะเป็นพลาสมานะ
เอาอันนี้ไปเป็นกระเป๋า
เป็นพลาสมาอย่างสวย
ไม่ใช่กระเป๋ากูไม่เอากระเป๋าไป
โอ้โอ้
กูไม่เอากระเป๋าไป ว่าพี่ ม.3 แล้ว พี่ต้องไป ม.3
สวมใส่ตัวนี้นี่แหละ ไม่ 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 จะเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคน
กระเป๋าอยู่อนุบาลไหน
เดี๋ยว ผมขอไปติดตั้ง AK มังกือใหม่ก่อน อ่ะ หน้าล็อบบี้ ต่อไปก็จะเป็น SKS นะ จะเป็นปืน SKS ที่มีสกินปืนแบบนี้นะ นี่จะเป็น SVD นะ อันนี้ก็จะเป็น Woodpecker AC80 ก็จะเป็นสกินทองแบบนี้เลย นี่นะ damage มันจะเพิ่มนะ นี่ฮะจะเป็น M249 นี่จะเป็น M60 โค้ดอะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออกนะ ถ้าเป็น UMP MP5 VSS นะเออเนี่ย MP40 P90 นะฮะ มันทองสันนะ skin มาเวอร์จัดเลย นี่ฮะ นี่จะเป็นพวกนี้ก็จะไม่มี skin แล้วอันนี้ก็จะเป็น shotgun ฮะ ซองยาวก็จะเป็น Clean Foam Dragon นะดาโก้สิ นี่เป็นปืนอะไรไม่รู้นะ
เพราะว่าเราต้องมี
damage +2เลย
อยู่ตรงนี้ด้วย
ลูกซอง
ใช่
เนี่ย
ห้องกินข้าวอยู่ตรงนี้ อืมใช่
เบน
พี่จะไม่
MW ไม่มี
ตายแล้ว
นี่คือคา
ไม่ห้องกินข้าว
คา 98K
สีชมพูไม่เอา
M82B นะ M24 สายฟ้าด้วย โคตรเท่
พี่มาแล้วแล้วเราจะเอา
นี่ก็จะเป็นไม่มี อันนี้ก็จะเป็น Desert Eagle นี่ก็จะเป็น อันนี้ได้มา60วันนะ
นี่มันปิดด้วยว้า
อันนี้ก็จะได้ถาวรเลย
เฮ้ยนี่พี่มาแล้วพี่จะมาแล้วเฮ้ย
เจาะเกาะไปแล้วอ่ะควรใช้ตัวนี้ฮะ ตัวนี้สวย
วันนี้ไม่ได้วันพระนะวันสงกรานต์เหรอวันสงกรานต์เราต้องเล่นน้ำกันไปไปสงกรานต์เราเล่นน้ำกัน
โอ้เราควรใช้ skin ทองนี่แหละสวยแล้ว
จะ
มีกระทะนะเออ นี่จะเป็นมันจะเป็นมีด นี่ก็จะเป็น
ขึ้นแล้วพี่ขึ้นไม่ใช่ไม่ใช่คือตัวนี้คือตัวนี้แล้วไม่ใช่ตัวนี้
เยียลูมีกีตาร์ด้วยพี่กูเติมไปเท่าไหร่วะน่าจะหลายบาทอยู่คาตานะ
กะเจ๋งว่าแข็งเลยนึกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าใจว่า
เอานี้ดีกว่าวะ
เจ๋งว่า
เป็นเคียว
ปุ๊บปั๊บปุ๊บเจ๋งว่าพี่มาแล้ว
มันก็จะเป็นหมัดก็จะไม่มีนะ
แล้ว
ก็จะเป็นระเบิดเพียบเลย เดี๋ยวก่อน
เอาเปาเข้าไปห้องน้ำเข้าไปห้องน้ำนะ
นี่นะ
เห็นอลิสอยู่ข้างใน
ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนท่าทางก็ ส่วนชุดก็จะนี่ฮะ นี่ทรงผมก็จะผมโคตรเยอะ
ห้องน้ำก็อยู่นี่ โอเค
เป็นหน้ากากนะ
ฉีเยี่ยดีกว่า
นี่เป็นนี้ก็จะไม่ค่อยมีแบบนี่ เสื้อมีเยอะจัดบอกเลย
กว่า
นี่ นี่ โคตรเยอะอะทุกคน นี่
เห็นไหมเนี่ย
กางเกง กางเกง กางเกงนะ รอแป๊บนึงนะทุกคน รอแป๊บ นี่กางเกง กางเกง กางเกงก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนรองเท้าก็จะมีในส่วนของตีนเปล่าด้วย โคตรตึง ส่วนอีแตะก็มีนะ อีแตะ นี่ฮะ อีแตะ แต่ผมเลือกใส่ตัวเนี้ย นี่ เต็มเลย ก็จะไปทางด้านตัวเปิดกล่องนะ เออ ท่าทางมันมีประมาณนี้ ท่าบูย่า ท่า เอาเป็นท่ารถ เออ เนี่ยก็จะมีทางท่า นี่ท่านี้เลย ท่ารับรางวัลก็จะเป็นท่าบูย่านะ ลูกโป่งบูย่า ถ้ามันแตกก็จะขึ้นบูย่านะ บูย่า เออ แบบนี้นะ ก็จะเป็นทางด้านของรสสตรอเบอรี่ ไม่ใช่ คนละรส เป็นท่าแจกเงินนะ พลังแห่งเงิน เออ ถ่ายรูปอาแชะ ปีศาจเข้ามือ ปีศาจเข้ามือ เออ ตบปีศาจทีเดียวหัวแหว่งเลย เดี๋ยวตบดังแป๊ะเนี่ย เออ แล้วจะเป็นโคบรานะ ปิดพื้น หัวเราะ หัวเราะ ท่านี้ฮิตจัด ท่าร้องเพลง ฟังเสียง ฟังไหม นี่ท่าแนว แนว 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 แนวนะทุกคน มันจะเป็นท่าเต้น อโย อโย สายโย นี่เป็นหัวใจ ผมไม่ได้เอาไปจีบใครก็เลยไม่ได้ใส่มา โชะ โชะ ท่า เอ๊ะ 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 ท่ากระจอกว่ะ นี่เป็นท่า นี่เป็น ปฏิเสธ นี่โดดถีบ โดดถีบ สวัสดีครับ นี่ ท่าอะไรไม่รู้ อันนี้ท่าเต้นจนหยดสุดท้ายเลย เอาว่าเราจะโดดิโดดิจิ ผมขอเปลี่ยนจากท่ารับรางวัลเป็นท่านี่นะ เต้นจนหยดสุดท้ายนะ นี่ท่าอ่อนนะทุกคน นี่ท่าปรบมือ ท่าปรบมือ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ก็ไปเจอกันในโซนนะฮะ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
นะฮะ บ๊ายบาย เข้ารวมกันในโซน เราก็ได้เข้ามาในโซนแล้วก็ขออนุญาตปิดเสียงทั้งหมดนะครับ เพราะมันจะเป็นการรบกวนคนดูที่เล่นไม่ค่อย แบบ มันจะไม่ได้ยินเสียงพูดผมเอาง่ายๆ ผมไม่ใช่สายหัวแล้ว ตอนนี้กลายเป็นสายตัวละ ผมไม่เล่นหัวแล้ว ผมไม่เล่นหัวนะทุกคน ชอบเล่นตัวมากกว่า AK มังกรซัดหน้าคน เมื่อกี้เห็นอะไรบางอย่างอ่ะ มันเปลี่ยนชุดเองได้ไง อ๋อ เพิ่งดาวน์โหลดเสร็จ เอ้า ก็จะบางครั้งก็จะเล่นหัวบ้างนะ เพราะว่าได้ก็จะน้องดีโต เขาจะต้องบูย่า หัวเราะใส่เขาแล้วเขาจะไม่หัวเราะใส่เราเหรอ เราไม่น่าไปทำเลย ก่อน หุย อยู่ไหนวะ ใครเนี่ย โอ้ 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 หุย อันนี้หลบทันเหรอ หลบทันแล้วคิดว่าจะรอดเหรอ นี่ไง อุ้ย โอ้โห โดนซ้ำ เดียวตายเลย ราชา Kingdom โอ้โห What the มาโน ก็ผมลืมไปอัปเกรดลูกซองมาแล้วทำไมมันยิงไม่ไกล เดี๋ยวไปอัปเกรดมันก่อนนะ แต่คนที่สงสัยว่าทำไมผมไม่ลงคลิปไป 12 วัน ก็ ผมติดเกม ผมติดเกม ได้แค่นั้นแหละ ผมติดเกม คือช่วงนี้มันไม่ค่อยอยากลงคลิปไง มันไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดี แถมพ่อแม่ก็ไม่ได้จัดคอนเทนต์ให้ใหญ่ขนาดนั้นด้วยนะ ก็เลยจะมาถ่ายคลิปเกมแบบนี้แหละ ชีวิตประจำวันบ้างก็กินไปนอนไป ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็เล่นเล่นไป ไอดีนี้เพิ่งจะได้มาตั้งนานแล้วนะฮะ ก็ไม่นานหรอก สัก 2-3 วันนี่แหละ ไอดีเนี้ย เป็นไอดีที่เขาไม่ได้จ่าย ก็อยากจะใช้ลูกเตะ ไม่ใช่ลูกเตะ จะลองใช้ท่าแล้วก็ยิง อ้อ อะ อันนี้ไม่ใช่ mod นะทุกคน ทุกคนเห็นสคริปต์ตรงไหนไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่สคริปต์นะ นี่ไม่ใช่สคริปต์นะ อย่ามั่ว สคริปต์ก็แย่ละ ไม่ใช่สคริปต์ทุกคน มันใช้ได้จริงๆด้วย ผมไม่มีชิ้นส่วนไปอัปเกรดไอ AK มังกรกับซองมังกร อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปดัน 4v4 กันนะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกัน ไปเจอกัน ก็ปิกาปิกาบี้ เออ หลายคนจะสงสัยว่า จะสงสัยอย่างหนึ่งใช่ไหม ไม่น่าจะสงสัย น่าจะสงสัยนะทุกคน ทุกคลิปที่ผมเล่น Free Fire ผมจะเป็นสายฟรีใช่ไหม นั่นแหละสายฟรี ผมก็คือสายฟรีอยู่ดี ถึงจะได้ไอดีสายเติมมาก็ตามเถอะ อันนี้เรื่องจริงนะทุกคน
ว่าเขามาตอนนี้เนี่ย ต้นอยู่หมอ ว่าอ้วนต้น
พัดน้อง
ที่เดินจับไปซึ่งมาลงแล้วเขาบอก เขาบอก
อุ้ย เยอะมาก หนี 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 หนีเยอะ ให้เพื่อนมัน โอ้ เยอะ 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 มันใช่บอทปะเนี่ย อ้าว บอท ไอ้เวรเอ้ย ทำไมมีแต่บอทอะ ทำไมมันมีแต่บอทวะทุกคน ผมเบื่อบอทแล้วอะ บอทมันไม่สนุกอะ เราจะชนะมันตลอดเลย มันจะมีคนเดียวที่แรงเยอะที่สุดในนี้คือผม ก็คือซิลเวอร์ 3 นั่นแหละ เอา เราขึ้นมาทำไมเนี่ย เพราะมันจะเข้ามาข้างใน ผมเดาออกอะ ส่วนตัวที่ผมชอบเล่น Free Fire จริงๆ ผมเลิกเล่น Free Fire ไปนานแล้วกลับมาเล่นอีกรอบนึงเพราะได้ไอดีใหม่ นั่นแหละ นั่นแหละคือสาเหตุว่าทำไมผมถึงกลับมาเล่น Free Fire นะ แม่งรัดกูอีกแล้ว ว่ากูไปรัดเขากันแน่วะ
อย่าทำ มันคือ
เอ้า
มันคือผลไม้กัน เนี่ยผลไม้หาเจอแล้ว
โวยมา
ไม่ใช่ผลไม้ มันคือที่กันยุง อย่าเล่น มันคือที่กันยุง เล่น
อันนี้ก็จะเป็นที่ปรับปุ่ม ขอปรับปุ่มมันใหญ่เกินไปนะ
นี่คือการช้อปปี้ไว้ เอามาเอาไว้เอามาไว้ตรงนี้
คือ เอาส่วนตัวเลยนะ Free Fire ก็สนุกถ้าเกิดมี
อันนี้ก็เอา
skin ดีๆอ่ะ
สีเขียวล่ะ
ใครที่ว่าสายเติมมันกระจอกอ่ะมันแบบ
สีเขียว สีเขียว
มันเล่นแล้วเชิงดูแย่ๆเติมไปทำไม
ลืม
ก็จริงนะทุกคนเติมไปทำไมวะ แล้วก็เล่นได้ไม่ใช่หรอขนาดผมยังโดนสายฟรีชนะได้เลย เอ้าแมงรัดกูอีกแล้ว กูอยากฆ่าพวกนี้จริง
ไปไหน
เออ
น้อง
คือ
เล่นมากเลย
อย่าไปมานี่
ถ้า
มานี่
มานี่ ให้น้อง
ขอนั่งรถก่อนนะทุกคนเหนื่อย จะมาอวดทุกคนไม่ได้นะเว้ย
ได้แล้วเหรอ
คือมีบางคนที่เป็นสายฟรีแล้วได้ปักธงไปแล้วอะ
จะไปไหน
7 วัน ผมยังรับไม่ได้ผมรับไม่เป็นอ่ะมันรับยังไงอ่ะ
ไม่มีสีเขียวสีละ สีเขียวที่มันแบนๆน่ะ
ผมรับไม่เป็นอ่ะผมอยากได้ปักธงปักธงปักธง
สีเขียวมาแบนๆไม่มีไม่มี
เดินทำไมเดินทำไม
หนึ่งสอง
นี่ก็คือ
หนึ่งสอง
จับการ
เดินทำไม เวลาเล่นเกมยิงปืนแล้วไม่เปิดเสียงมันจะรู้สึกว่ายิงมันสนุกมากอ่ะ
เอาไม่ใช่ เอานะ
ต้องไปล้างมือเลยอ่ะ
ชอบตัวนี้
รู้สึกมันจะเล่นสนุกมากเวลาปิดเสียงนะทุกคน
ไปไหน
นี่คือรับปีขอ ใช่ไหม
เอาตามความจริงเลยนะมันเล่นสนุกมากเวลาเราปิดเสียงเกมยิงปืน
เอาเปา วันนี้
ใคร MVP วะเนี่ย
เปา เปาห้ามตีเพื่อนนะ
ใช้ตีนเปล่าเลย อันยอง
จะทำ เปา เปาเล่นกับน้องสายฟ้าได้ไหม ไม่ใช่
คืออันนี้ผมขี้เกียจดันละ
ไม่เล่นแมวหรอ
ถ้าผมดันคือแรงตกไปเยอะมากตอนแรกอ่ะมันอยู่ถึงตรงนี้เลย
โอ้
คือตอนแรกอ่ะ
กูตาย
มันอยู่ถึงตรงนี้เลยมันอยู่ถึงตรงนี้เลย
แขกที่วันนี้
ตรงนี้เลยอยู่เยอะมากอ่ะ
นะ
สปันทำไมมันน้อยลงทุกที
เอาที่ทำแบบนี้ลูก
มาดูท่านี้กันก่อนดิ
ห้ามดึงแต่ดึงไม่จะฟาดเลย
ฮีโร่อีก
อันนี้กล้องวงจรปิด
ฮีโรอิก
ใช่ อันนี้สายไฟบอม
แรงฮีโรอิก
สายไฟบอมสีแดง
ไดมอนด์หนึ่ง
อย่าโดนนะ คนโดนได้แต่ซอมบี้โดนไม่ได้
ฮีโร่ ฮีโรอิกนะ ก็แรงโก
อันนี้ไม่ใช่ Shopee นะ แต่เราไปซื้อของ นอนเหรอ โอ้ให้หน่อยครับ โอ้ให้หน่อยครับ ปิกาจู
คือแรงมันตกตก
เย้
ขึ้น
ปิกา
ตก
ปิกาจูปิกาปิกา
ขึ้น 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 ตก ขึ้น ขึ้น ตก ขึ้นตกมันรีแรงหรือเปล่า
ขอนอนป้าเธอเนาะ
ยังไม่แน่ใจเลย
อย่า ก็ขอนอน
ว่าแต่ก่อนยังอยู่ฮีโรอิกเลยนะ
ขอนอนหน่อย เอาเปาก็ทำบ้าน
เดี๋ยวเราจะไปเล่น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 โหมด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 
โอ้ยทำป้านอนก็ได้ จะเอานี่มาทำ
มันจะเป็นเกาะสวรรค์ใช่ไหมเราจะมาเล่น
ตะกะ อย่างที่
เราอยากรู้อ่ะ
อย่าทำนั่นคือหาจุดเปิดเดี๋ยวทุกดู
Nobody like you
ไอ้ไม่ต้องใจตายตายแท้
<coughs> เปาอย่าเล่นเปามันขี้เกียจเก็บ
เล่นมาจิมาจิ
เก้า
จะไปสา
เออนี่มันคือ เปาอย่าทำเปา
โอ
<coughs> ใช้ท่าไป
เค เดี๋ยวชักป้าเขาเลิกกันเถอะ
โอ้
มา เอาลูกหมูไปด้วย
จับ
ขายของไปด้วย
จับ
แล้วก็ไปเท
เอาอะไรวะหมดเวลาแล้วเหรอ
เทเลย ไม่สาธิตด้วย ไม่ต้องเทด้วย ก็
มันหิวเพื่อนไม่ได้อะ
นี่คือมีด
ผมเป็นลูกซองละสอง
มามุซาป้า มาดูลิสา
เห็นผมยังวะ
ลิสาเร็ว
ผมจะเข้าไปชาร์จมันเลยเนาะ
เอาของมาใส่ตะกร้า
เพื่อนเข้ามา
เร็ว
โอ้ยโอ้ยโปรปะเนี่ย
สร้างบ้านข้างนอกกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านสาวไม่น่าโปร
เดี๋ยว
วิธีอัปเกรดมันอัปเกรดยังไงวะ
นี่ก็บอกว่านี่จะสะใจพะนั้น ก็เบิ่งเมียเจ้านี่เลี้ยงลูกอะไร
ป้าพี่ไม่ใช่ป้าตัวเอง
เข้าชาร์จเข้าชาร์จ
ป้าพี่แล้ว
อู้ ชิ
เข้มเข้มไปเล่นไปเล่นเลย
มันไม่ตายทุกคน
อย่าเลย
จำได้ว่าผมมี skin เป็นปืนทอง
มีโอ้ย
damage เพิ่มเยอะมาก
ไปเสร็จแล้วก็
ปัก แตก
จิ้มใส่ อยากซื้อจิ้มตายเลย
เพิ่มอัตราการยิงเข้าหัว หุ้ยหุ้ย เข้าชาร์จเลยไหม
เปล่าดี รถโคตรก็ดีนะ
หุ้ย
โอ้
มันหมูกับเมียเป็นสองพันหนึ่ง
มันมากทุกคนตอนนี้ โอ้โหอะไรวะ
ไร โอ้พี่หายอยู่ ป้าพี่
อะไรวะกูยังไม่ทันได้อัปเกรดเลย เราซึ้งขึ้น นี่ไง
ว่าคือไปส่ง
โดดยิงคมคม ซ้ำ ถ้าโดดแรงยิงคือเข้าหัวแน่นอน โดดแรงยิง เอ้า ไม่เข้าหัว ศัตรูเล่นโกงว่าตอนนี้ แนะนำนะคุณ มันไม่มี AK อะ เวลาการชุบ เออ เฮ้ย
กินภาษีประชาชน เนี่ยยังจะบอกไป
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god ทุกคนทุกคนคือทีมเราใกล้จะแพ้แล้วอ่ะ
อยากออกไปเดี๋ยวเอา
เย็ดท่านั้นท่าประจำตัวผมเลย ไอคนที่เต้นเมื่อกี้ คือเราเล่นซ้ำได้ปะ คือก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ที่ผมจะลงวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันขี้เกียจแล้วตอนนี้ก็ดึกแล้วก็ประมาณ 3 ทุ่มแล้วแหละ